ประชาชนไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการคนละครึ่งพลัสที่กระตุ้นให้เศรษฐกิจกลับมาเจริญชื่นในเวลาเพียง 4 วันแรกมูลค่าการใช้จ่ายของประชาชนกว่า 8.4 พันล้านบาท แต่นี่ยังไม่ใช่เรื่องทั้งหมด NN กระทรวงการคลังเปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่าจนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 เวลา 23 นาฬิกายอดใช้จ่ายรวมของโครงการนี้กว่า 8,748.50 ล้านบาท ซึ่งประชาชนไทยมีส่วนร่วมในการใช้จ่ายมากถึง 4,426.9 ล้านบาท NN โครงการนี้เปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมกว่า 800,000 ราย และมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างเคร่งครัด NN แต่ที่น่าสนใจคือการใช้จ่ายในโครงการนี้มีเงื่อนไขเฉพาะ ซึ่งนายวินิตวิเศษสุวรรณภูมิผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้อธิบายว่าการใช้จ่ายจะต้องเป็นการซื้อขายสินค้าและบริการที่เจาะจงเช่นบริการนวดสปาทำเล็บทำผมและขนส่งสาธารณะห้ามรวมถึงสินค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือบริการที่ชำระค่าใช้จ่ายล่วงหน้า NN และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการใช้สิทธิ์ในโครงการนี้จำเป็นต้องมีการทำธุรกรรมซื้อขายและสแกน QR Code ตรงหน้าจริง Face to Face ซึ่งเป็นการสนับสนุนการซื้อขายในชุมชนและร้านค้าท้องถิ่น NN แต่ที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าการกำหนดเงื่อนไขในการใช้จ่ายนี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ มันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงยากลำบาก หรือเป็นการจำกัดเสรีภาพในการใช้จ่ายของประชาชน อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น